แกแบบไหนแล้วว่าไม่รู้
ตัดก่อนนะ อืม ก็ชัด ชัดกว่า ไม่มีฉากแล้วนะ
ไม่มี กล่องมันเหลืองหรือว่า
เออไม่รู้อ่ะ
กล่องเหลืองมันก็ใส่อยู่ อ่า
แค่นี้เลย
ได้
ไม่มีอะไรแล้ว อืม
ดูดิ
ของแถมของแถม
มันจะล้มอีกนะ มันจะล้มอีก
ไวกิ้ง ชื่ออะไรนี่
ลาบูบู ลาบูบูเดอะไวกิ้ง
เดอะไวกิ้งอ่ะ อู้
บอกแล้วว่ามันจะล้ม
แค่นี้นะ